ในวันที่ไทยถูกกล่าวหาว่ารังแกคนตัวเล็ก วันที่เราเกือบเป็นผู้ร้ายของโลก แต่เกมพลิก เราชนะ ชัยชนะที่ไม่ได้มาจากปลายกระบอกปืน แต่มาจากพลังแห่งความจริงที่ทุกคนต้องยอมจำนน แล้วชัยชนะที่มาจากความจริงนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
แผนการของกัมพูชาคือ ขยายเรื่องกระทบกระทั่งของเพื่อนบ้าน ให้ลุกลามเป็นดราม่าระดับโลก ลากประเทศไทยขึ้นสู่เวที UN ไม่ใช่เพื่อหาทางออก แต่จงใจสร้างภาพให้ไทยกลายเป็นจำเลยในสายตาชาวโลก
แต่เกมนี้ต้องจบ เมื่อพี่ใหญ่สหรัฐลงมาคุมเอง หมัดน็อกที่ปล่อยออกมาคือคำสั่งเดียวว่า จบเรื่องนี้ในอาเซียน นี่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือคำประกาศสิทธิ์ที่ดับฝันทุกแผนการ และตัดไฟแต่ต้นลม หยุดทุกความวุ่นวายลงในพริบตา
และที่เหนือชั้นกว่านั้นคือญี่ปุ่นที่เลือกจะเดินออกจากเกมการเมือง ไม่เลือกฝ่าย ไม่ร่วมวงทะเลาะ แต่เลือกที่จะส่งความช่วยเหลือตรงไปยังผู้ที่เดือดร้อน ผ่านองค์กรที่เป็นกลาง นี่คือบทพิสูจน์ของวุฒิภาวะที่แท้จริง ที่เชื่อว่าการเยียวยามีค่ากว่าการเอาชนะ
และนี่คือหัวใจของชัยชนะที่แท้จริง ที่สอนให้เรารู้ว่าอำนาจที่มาจากเสียงดัง เป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดขึ้นแล้วดับไป แต่พลังที่มาจากเหตุผลและความน่าเชื่อถือนั้น เป็นของจริงและยั่งยืน พลังที่แท้จริงจึงไม่เคยมาจากคมอาวุธ แต่มาจากความสุขุมในสติปัญญา และความดีที่หยั่งรากลึก สองสิ่งนี้เองที่หล่อหลอมเป็นจิตวิญญาณไทย และไหลเวียนอยู่ในสายเลือดของเราจากรุ่นสู่รุ่น จากอดีต และสืบต่อๆ ไปในอนาคต